เอาละครับ คุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับ เข้าสู่แพลตฟอร์มที่เป็นเหมือน Exchange แล้วก็เป็นกระเป๋านะครับ ในการที่เราเนี่ยสามารถทำการเทรดก็ได้ หรือว่าเราสามารถทำการเอ่อทำการ staking เพื่อรับผลกำไรนะครับ ในแต่ละ pool ที่เขามีการกำหนดเอาไว้นะอ่ะเริ่มแรกนะครับ เราก็จะมาดูนะครับในส่วนของรายละเอียดนะ ส่วนตัวเนี่ยแอดก็ลองทำการฝากเข้าไปนะครับ ห้าสิบ แล้วก็ลองถอนออกมานะครับแบบนี้นะ อันนี้คือถอนออกมาอันนี้แอดลองก่อน เมื่อกี้ใส่ผิดใช่ไหมก็ลองเปลี่ยนเป็น สามสิบแปด เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าถอนเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการถอน ซึ่งช้าเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวน ซึ่งถ้าน้อยเนี่ยมันก็จะเร็วเนาะ เออแอดก็เลยมองว่าไม่ควรฝากเยอะมากๆนะครับ เพราะมันมีความเสี่ยง แล้วก็ในการถอนเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมในการจัดการอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นใบรับรองต่างๆนะครับที่ทางแพลตฟอร์มเนี่ยให้แอดมานะ ซึ่งแพลตฟอร์มนะครับเขาก็มีการจดทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะเหมือนพวก อี ที เอส นะครับ ก็คือจดขึ้นมามันก็จดได้เนาะ แล้วก็ทำใบขึ้นมาได้ครับ สุดท้ายแล้วครับก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราสามารถรับความเสี่ยงในการลงทุนได้มากน้อยแค่ไหน เราอาจจะลงแค่ สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ ร้อย เหรียญ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ในส่วนของการที่เราเนี่ยจะเล่นเนี่ยแอดมองว่าฟังก์ชันที่น่าเล่นนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวสัญญาณนะครับ เพราะว่าตัวสกุลเงินเนี่ยก็จะเป็นการซื้อ ซึ่ง volume ในการซื้อเนี่ยพวกนี้เนี่ยแอดมองว่าถ้ามันไม่มี volume ในการที่ซื้อขายแบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าซื้อเลยเนาะเออพวกเนี้ยแต่ว่านี้มันมีเนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่าสัญญาณพวกนี้คือมัน เอ่อหลอกหรือเปล่าแต่จากที่มองนะครับ มันก็มีการซื้อขายตามราคาจริงๆเนาะแต่ว่า ทั้งนี้นะครับเราก็คงไม่ได้มาซื้อแบบ เอ่อเขาเรียกว่าซื้อขายกันแล้วก็เก็บกันในนี้หรอกใช่ไหมเราก็ไปซื้อกระดาน ในส่วนของหลักๆเนี่ยที่คิดว่าน่าเล่นนะครับ ก็คล้ายๆกับพวกออปชันหรืออะไรเงี้ยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวฟิวเจอร์ที่เป็นตัวสัญญานะครับ เพราะว่ามันสามารถคูณได้ถึง สามร้อย เอ็กซ์ กันเลยทีเดียว ซึ่งแอดมองว่าในส่วนนี้เนี่ยมันสามารถนำมาเล่นแบบซิ่งได้นะครับอ่าเราก็มาดูครับ สมมติว่าเราเล่นเหรียญ DOT อย่างเงี้ย อย่างเหรียญ DOT เนี่ยไม่ค่อยมี volume นะครับ ก็จะเป็น อี ที เอช หลักๆ ก็จะเป็น อี ที เอช หรือ บี ที ซี นะครับ แต่นี้ก็มี บี ที ซี อย่างเดียวเนาะที่มี volume ก็เล่นแค่ บี ที ซี นะครับ ในส่วนของกราฟเนี่ยเราก็สามารถดูได้จากตรงนี้เห็นไหมครับกราฟจะเล่นหนึ่งนาทีก็ได้นะ เล่นแบบออปชันไปเลยดูดูการขึ้นลงนะ ไอ้อย่างนี้ก็ดีนะครับ คือแอดก็จะมาเล่นตัวนี้อยู่แต่ว่าทำการฝากเงินอยู่นะอ่าเดี๋ยวแอดก็จะลองประมาณสักสิบเหรียญนะครับ ใครอยากเล่นแบบขำๆก็มาซิ่งได้นะครับ แบบคูณสัก สามร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็กดไปเลยนะครับ เอาสักแบบห้าเหรียญอะไรเงี้ย มีทุนสัก สี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญอาจจะเทรดทีละสองเหรียญสามเหรียญก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กดเอาก็คือเหมือนเล่นคล้ายๆกับ อ่าพวกออปชันอะไรพวกนี้กดแบบมันๆไปเลยนะ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งในการทำเงินก็คือเอ่อ การจัดสรรนะครับ หรือว่าเป็น pool ต่างๆ ที่เขามีเปอร์เซ็นต์ให้นะ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการล็อกเอาไว้นะครับ ซึ่งการล็อกเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ หนึ่ง สิบห้า สามสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย วัน ในแต่การล็อกเนี่ยก็คือมันจะมีการให้ผลตอบแทนที่แตกต่างกันไป ในส่วนนี้ครับแอดมองว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย จะฝากนะครับ แอดมองว่าในส่วนของ หนึ่ง กับ สอง เนี่ยน่าสนใจนะครับ ถ้าเป็น สาม สี่ ห้า ไอ้พวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเสี่ยงเกิน มันมันเยอะเกินนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากลองก็ได้นะ แต่แอดมองว่าโอ้มันมากไปนะครับ ล็อกอย่างมาก หนึ่งถึงสิบห้า วัน สิบห้า วันนี้ก็ยังเสียวเลยใช่ไหม คือบางคนมีร้อยเหรียญเนี่ยบอกเอ้ยเอาแค่นี้พอนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบแบบฝากวันต่อวันอย่างเงี้ย ฝากเสร็จถอนอย่างเงี้ย ถอนเก็บไว้นะครับ แล้วฝากใหม่หรือ สิบห้า วันไปเลย หรือบอกว่าเอาสัก ห้า วัน หรือเอาสัก สิบ วันอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ หรือเอาสัก ห้า วันอย่างเงี้ย แล้วก็ถอนออกมา เราก็อาจจะแบ่งส่วนหนึ่งมาเล่นตรงนี้นะครับ อาจจะเอา ห้าสิบ เหรียญฝากมาแล้วก็มาเล่นสัญญาณอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ หรือจะมาฝากในส่วนนี้ก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เราจะเล่นแบบสไตล์นะครับ แบบไหน ในส่วนของการลงทุนนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการฝากเงินเข้ามาก่อนนะครับ โดยการที่เราจะไปหน้าฝากเงินก็คือตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวฝากเงิน ก็ตรงนี้นะครับ ฝากเงิน เราก็กดฝากเข้ามานะครับ อ่า เห็นไหมครับ ฝากเงินเข้ามา เห็นไหมครับ ห้าสิบ เหรียญ พอเราฝากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกด ตัวเลขที่อยู่ตัวนี้เนี่ยไปใส่ที่ Binance แล้วก็โอนมาแบบนี้นะครับ ใส่ในกระเป๋า เราก็จะสามารถทำการใช้ฟังก์ชันต่างๆได้แล้วนะครับ อย่างนี้เนี่ยเราก็ใส่จำนวนเงินตรงนี้สักสมมติ ห้าสิบ นี้ เราก็กดลงทุน มันก็จะมีบอกนะครับว่าล็อกถึงจนถึงตรงไหน แล้วก็สิ้นสุดตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกมาได้จากการกดตรงนี้ครับ ครอบครองเห็นไหมครับ เราก็จะสามารถกด แต่ตอนนี้มันกดไม่ได้ไง เห็นไหมมันวิ่งมาถึงตรงนี้ครับ ต้องรอเอ่อหลังจาก ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือ ห้า ทุ่ม หลังจากที่ครบเวลานะครับ ของตัวที่แอดเนี่ยทำการฝาก staking เอาไว้ หนึ่ง วัน ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาแล้ว อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือมันสิ้นสุดเนี่ย มันจะทำการโอนหรือตีกลับเข้าตัว wallet ทันทีนะ เราก็สามารถทำการเช็คได้นะครับ ที่ตัวหน้าทรัพย์สินตรงนี้เลย เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะทำการถอนนะครับ ก็กดถอนเหรียญตรงนี้นะ แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับผม ใส่ที่อยู่กระเป๋า เดี๋ยวแอดไปหาเลขกระเป๋าแป๊บนึงนะ นี่นะครับ ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะทำการหักนะครับ ในส่วนของตัวเงินที่มันเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ในการถอนเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากเสร็จสิ้นนะครับ จากที่ทรัพย์สินของเราเนี่ยทำการฝาก staking เอาไว้ใช่ไหม แอดก็ได้ทำการถอนออกมานะครับ พร้อมกำไร แต่ว่ามันก็จะมีตัวเปอร์เซ็นต์ที่เป็นค่าธรรมเนียมนะ ในส่วนของการถอนเนี่ยระยะเวลาจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะนานหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการตรวจสอบนะครับ ว่าเอ้ยมีการฟอกเงินหรือไม่ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดก็มองว่าถ้าฝากเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบถ้ามันถอนไม่ออกล่ะอะไรเงี้ย เออแต่ว่าทางนั้นนะครับเขาก็บอกว่าสามารถติดต่อ support ได้ แอดก็เลยมองว่าเอ่อการฝากเนี่ยก็ไม่ควรฝากเยอะมากเกินไปนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงในส่วนนี้ นะเอออันนี้แอดก็ลองถอนออกมานะครับ ตอนนี้ก็ถอนสำเร็จแล้วนะ ใช้ระยะเวลาประมาณ เอ่อชั่วโมงหนึ่งเลยนะ รอเนี่ยโอ้โหนานมากๆเลยนะครับ สมมติว่าเราฝากเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราต้องการทำการโอนย้ายเหรียญเราก็เข้ามาตรงนี้ครับ เราก็สามารถเลือกบัญชีนะครับ จากกระเป๋าหลักของเราทรัพย์สินบัญชีใช่ไหมแล้วก็มาเลือกนะครับว่าเราต้องการโอนเข้าบัญชีสัญญาเราก็โอนเข้ามานะครับ แล้วก็กดทำการโอนเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้รับตัวเหรียญเห็นไหมเราก็เลือก ยู เอส ดี ที นะครับ มีเท่าไหร่ อ่าเราก็ใส่จำนวนเงินตรงนี้ นะ ตอนนี้มีศูนย์นะ เออแอดว่าก็จะเอาสิบเหรียญมาลองเทรดดูนะครับ เล่นๆดูสัก ห้าหก เหรียญอะไรเงี้ยเผื่อได้ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมีในอนาคตข้างหน้ามีพวกเกมพวกอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีอัปเดตจากตรงนี้ที่เราสามารถดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเหรียญเนี่ยเราสามารถรับโปรโมชั่นนะครับที่เขาจะให้ สองถึงสิบ เหรียญได้ โดยการทักแชทเข้าไปนะครับที่ Telegram ของเขาเลยนะครับ อย่าลืมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเราศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อ๋อ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มนะครับ ก็เพิ่งเปิดใหม่นะ